สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแหมวันนี้นั่งคุยกับไดมอนด์นี่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับเลยอยากจะถามถึงเขาเรียกว่าวันสบายๆทำไมผมถึงพูดอย่างนี้รู้ไหมเพราะหลายคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์หลายคนชอบมองว่าทำงานเครือข่ายเนี่ยไม่มีเวลาส่วนตัวบ้างแหละทำทุกวันตื่นแต่เช้ากลับบ้านก็ดึกไม่มีเวลาส่วนตัวเลยไม่ไหวหรอกถ้าทำแบบนี้มันเหมือนกับสูญเสียความสุขในชีวิตไปแต่ทั้งสองท่านเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสดูดูเหมือนว่าชีวิตในทางตรงกันข้ามนะกลับมีความสุขมากยิ่งขึ้นในวันสบายๆของ Diamond Grand Paradise เนี่ยผมอยากรู้บ้างว่ามีบ้างไหมวันสบายๆและใช้ชีวิตยังไงฮะอ่าพี่หมวดหินครับ
ครับเอ่อวันสบายสบายของเอ่อ
มีทุกอาทิตย์นี่มีไหมแต่ละสัปดาห์
ผม มีครับอาจารย์ผมกับปนัดดานี่เอ่อเกินนิดหนึ่งว่าปกติแล้วก็ทำ
ครับ
coaching ทุกวันพฤหัส
ครับ
นะก็ขอบคุณเอ่อจิตอาสา staff ทุกคนที่เข้ามาช่วยกันนะครับแล้วก็ทุกวันอาทิตย์เราก็จะจัดงานเอ่อ
พัฒนาผู้นำ
พัฒนาผู้นำ
ครับ
ที่ศูนย์พระประแดงและทุกสองเดือนหรือสามเดือนเราจะจัดจัด walk
ครับ
รวมผู้นำปลุกพลังให้แนวคิดแนวทางในการทำธุรกิจทีนี้เราก็ทำอยู่แล้ว วันสบายสบายของเราก็คือเอ่อเราก็จะบางทีเราจะนัดทีมงานไม่ว่า staff หรือทีมงานเนี่ยรวมแล้วทานข้าว
ครับ
นะครับแล้วก็รวมพาราไดซ์ทานข้าวแล้วก็มาคุยกันว่าใครมีปัญหาอะไรไหมเอ่อเรามาคุยกันเราปรึกษากันใครมีอุปสรรคอะไรแล้วก็มาแก้กันมาคุยกันนะครับแล้วก็จัดดนตรีจัดอาหารพร้อมทุกอย่างสนุกสนานมากแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ทำบุญ
อืม ครับ
ตักบาตรหรือไป แดนมหามงคลไปปฏิบัติธรรมบ้าง
อ่า ครับ
นะครับ จริงๆแล้วการทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ย การทำบุญหรือทำตัวสบายๆเราก็ทำธุรกิจไปด้วย
ครับ
เราจะไม่ปล่อยโอกาสให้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 ไม่ว่านาทีไหนก็แล้วแต่มีโอกาสเราก็จะทำทำธุรกิจกิฟฟารีน
คือเหมือนมันไปด้วยกันอยู่แล้ว
มี ไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับระหว่างท่องเที่ยวระหว่างสัมมนาหรือว่าระหว่างไปทำบุญเนี่ยเรามีโอกาสเราก็ทำไปด้วยกันเหมือนเหมือนเดินเดินคู่กันไปแวะแวะแวะทุกคำที่พูดอะไรกันแล้วแต่
อ่า แวะแวะอ่า ทำงานบ้าง แวะเที่ยวบ้าง
ต้องต้องต้องกิฟฟารีนเพราะใจเรา
ไปบ้านทีมงานบ้าง ไหว้พระบ้างอะไรอย่างงี้
ค่ะ
นะครับเวลาเต็มตัวแล้ว
ใช่ไหม ครับครับ
เรารัก Giffarine และศรัทธา Giffarine เราถึงทำตรงนี้ประสบความสำเร็จสองคนนี้นะครับทำตรงนี้มาสิบเจ็ดปี
ครับ
ก็มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ไม่ว่าบ้าน รถเงิน
ครับ
ทอง นะครับตอนนั้นอาจารย์เอกบอกว่า ตอนเป็น Exclusive หรืออะไรอาจารย์เอกบอกว่า จ่าหิน ให้มีเงินซื้อทองไว้ด้วยนะไม่แน่นะทองมันจะขึ้นนะผมก็ฟังอาจารย์เอกติดตลอดว่าเออมีเงินต้องซื้อทองเราก็ได้ทองจาก
อ่า อ่า
Giffarine ด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็ซื้อทีละห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาทเก็บไว้
ครับ
เราได้ทองจาก Giffarine มาก็ประมาณห้าสิบบาท
ครับ
เราซื้อเองอีกห้าสิบบาท
อ่า
ตอนนี้มีร้อยกว่าบาทแล้วก็ตอนนั้นแจกทีมงานไป สามสิบกว่าบาท
สิบกว่าบาท
เออ
นะครับเราก็มีทุกสิ่งทุกอย่างสองคนไม่มีลูก
ครับ
นะครับไม่มีคนรับมรดกเลย
อา
ทำไมเราทำทุกที่ทุกเวลาทำไมเราขยัน
ครับ ครับ
นะครับคนจะรวยเนี่ยต้องทำงานต่อเนื่องและขยันต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ามีเงินแสนมีเงินล้านแล้วหยุดให้เงินหมดแล้วค่อยมาทำ
ครับ
ไม่ใช่เงินต้องต่อต่อเงินคนรวย
ครับ
เงินต้องต่อเงินทำอย่าหยุดและไม่หยุดทำ
อืม ครับ
เวลา
ครับ
ผม
ไปเที่ยวก็ทำได้
เวลาไปเที่ยวไปสัมมนาต่างจังหวัดหรือพาทีม
อา
ก็ชวน
งานไป ท่องเที่ยวไหนกันแล้วแต่มีโอกาสนะไปงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์
ครับ
หรืองานสัมมนาอะไรเราสามารถเอาธุรกิจเราไปเชื่อมต่อเดินคู่คู่กันไปได้เลย
ครับ
นะครับตรงนี้แล้วก็ Giffarine เป็นเป็นบริษัทที่สวยงามเข้ามาแล้วมีความสุขนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีทายาท
อา
ทายาทที่จะมารับมรดกและ
ครับ
กำลังสอนงานอยู่
กำลังสอนงาน
ครับ
กำลังสอนงานให้ก็รู้ว่าการมาเข้าสู่ธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจนี่เราต้องทำตัวแบบไหน
อืม
นะครับเขาจะต้องเรียนรู้ตามเราไปอย่างน้อยเขาทำเองตนขึ้นพาราไดซ์นะครับถึงตอนนั้นเราไม่ไหว
ครับ ครับ
นะครับตำแหน่ง Diamond Grand นะครับอนาคต เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปทำต่อไปมุ่งมั่นต่อไปจุดหมายเราคือ Crown Diamond ที่จะต้องเดินไปให้ได้ส่วนผลประโยชน์หรือเงินหรือสิ่งต่างๆมันจะตามมาอีกมหาศาล
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้มันคือนี้แหละคือความสวยงามของ Giffarine และวันสบายๆของ
อืม
Diamond Grand
ครับ
จริงไหมจ๊ะที่รัก
อา ดูเหมือนวันสบาย ๆ กับงานเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้วเพราะเรา
ค่ะ
นี่ครับ
ก็มีความสุข แล้วเรา คือแสดงว่างานไม่เครียดไง
ไม่เครียด
ครับไม่เครียดสบายๆ
แสดงว่างานไม่เครียดพี่ตู้ครับ แล้วการบ้านของผู้บริหารบ้าง ผมอยากรู้ว่านักเรียนเขากลับมาบ้านเนี่ย เขาก็มีการบ้านจากที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
Diamond Grand พอกลับเข้าบ้านมีการทบทวน มีภารกิจอะไรที่ต้องทำอีกไหมครับ?
เยอะมากเลยอาจารย์ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย หนึ่งเรากับวันนี้เราไปทำงานภาคสนามใช่ไหมคะเราไปเจออะไรมาบ้างเราเก็บเข้ามามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็จดเอาไว้นะคะเพื่อแก้ไขในครั้งต่อไปอันไหนที่ทำแล้วมันดีเราก็จดเอาไว้ว่าอืมนี้ทำต่อไปนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ไปพบใครที่เราไปแนะนำมาเนี่ยใครมีแววที่จะเป็นผู้นำ เราตั้งเป้าหมายเขาเลยว่าคนนี้จะต้องในกี่เดือนได้เป็น Gold Star กี่เดือนได้เป็น Paradise ตั้งเป้าหมายให้เขาก่อนนะคะเพื่อเราจะได้ไปพบเขาแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราจะนัดหมายใครต่อไป
ครับ ครับ
พี่จะทำการบ้านทุกวันเข้ามาบ้านปุ๊บก็เขียนละ วันนี้ไปพบอย่างนี้นะแล้ววันนี้รายได้ยอดธุรกิจที่เราตั้งไว้อะตามเป้าหมายไหมที่มันไม่ได้ตามเป้าหมายเพราะอะไร
อืม ครับ
แล้ววันนี้เราคิดว่าเราจะชวนคนให้ได้ห้าคนสิบคนเนี่ยตามเป้าหมายไหมก็จดเอาไว้ค่ะอาจารย์แล้วก็จากนั้นเราจะไปพบเขาชวนเขามาแล้วเราจะทำยังไงให้เขาเติบโต
ครับ ครับ
นี่พี่จะวางเป้าหมายอย่างนี้ค่ะทุกวันเลย
อืม
แล้วก็มองไปไกลๆว่าคนนี้จะต้องเป็นพาราไดซ์คนนี้จะต้องเป็นระดับสูงขึ้นสูงขึ้นยังไงนะคะนี่คือการบ้านที่พี่ทำทุกวัน
ครับ
แล้วก็มาทบทวนตัวเองด้วยว่าวันนี้เราบกพร่องอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
เราทำไปเนี่ยเอ่อเราต้องแก้ไขอะไรบ้างในการที่เราทำไปวันนี้
ครับ
ในเรื่องบุคลิกภาพหรือเอ่อเทคนิคการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เราก็คือมีเรื่องให้ทบทวนอยู่ตลอด
เยอะค่ะอาจารย์
แล้วมันทำให้แต่ละวันเราเรามีตารางงาน
มีตารางงาน
ว่าวันรุ่งขึ้นเราต้องไปทำอะไร
ค่ะ เราจะทำเป็นเป็นปีค่ะตารางเป็นปีเลยแล้วก็จะมีกิจกรรม
นะ ครับ
walk ตามศูนย์เมื่อไหร่
ครับ
สัมมนาต่างจังหวัดเมื่อไหร่มีรับเชิญไปให้แนวทางต่างจังหวัดอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
ก็จะมีเป็นระยะ
อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะต้องทำตัวเป็นน้ำ
ค่ะ
ที่ไม่ล้นแก้ว
ไม่ล้น
ครับ
นะแต่เป็น
แก้ว
Diamond นี่จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับแบบตำแหน่งสูงสุดนะนะแล้วเราก็พยายามมีเป้าหมายต่อไปเนี่ยแต่ว่าพอเป็น
ค่ะ
Diamond ปั๊บเนี่ยพี่ตุ๊มองว่าเรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกไหมและแนวทางในการพัฒนาตัวเองที่ที่ทุกวันนี้ทำอยู่เนี่ยคือยังไงฮะ
จำเป็นมากๆเลยค่ะ
ครับ
การพัฒนาตนเองเพราะวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไปไกลเร็วมากเลย
ครับ
นะคะพี่ก็จะเน้นเสมอว่าหนึ่งอย่าขาดวันอังคารต้องไปรับฟังนโยบายของท่านประธานบริษัทใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
สองกิจกรรมของที่บริษัทจัดขึ้นแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นงานเอ็กซ์โปหรืองานอะไรแล้วแต่เราต้องเข้าให้ได้
ครับ
แล้วก็ตามศูนย์บริการต่างๆใครผู้นำระดับสูงที่มาบรรยายให้เราฟังเขาอาจจะมีเทคนิคพิเศษเราไปฟังนะคะอย่างเช่นโครงการสามเดือนแสนสี่เดือนล้านเราต้องพาทีมงานเข้า
ครับ ครับ ครับ
ตัวเราเองก็ต้องเข้าไปด้วยไม่ใช่ว่าส่งเขาเข้าไปอย่างเดียว
ครับ ครับ
เราต้องรู้ว่าเขาฟังอะไรมาแล้วเราจะมาแก้ไขยังไงนำไปใช้อย่างไรและตัวเองเนี่ยต้องไม่เป็นน้ำล้นแก้วอย่าบอกว่ารู้แล้วรู้แล้ว
ครับ ครับ
พี่ตุ้นเป็นคนชอบฟังชอบอ่านและชอบดูชอบ
ครับ
ชอบดูรายการต่างๆและรายการทุกรายการถ้าพี่มีเวลาพี่จะดูหมดเพื่อมาเอามาใช้กับตัวเราเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรายการกิจกรรมเกมต่างๆบางครั้งนี่มันใช้กับเราได้อาจารย์
ครับ
มันจะมี acting action มันจะทำให้เรารู้สึกว่าทำอย่างไรที่คนอย่างอย่างตลกพี่ก็จะดูว่าเขาปล่อยมุกยังไงคนไม่เบื่อ
ครับ
หรือนักร้องเขาทำยังไงปล่อยเสียงยังไงเสียงเขาไม่เสีย
อืม
เสียงเขาไม่หายไป
ครับ
พี่จะดูหมดแล้วเวลาเราพูดเรื่องอะไรเราจะรู้ทันเขาหมด
ครับ
นะคะแล้วก็เทคโนโลยีตอนนี้โอ้โหยิ่งโทรศัพท์ใช่ไหมคะทั้งไลน์ทั้ง
ครับ
Facebook เราต้องศึกษาตั้งแต่มี ไลน์ Facebook เนี่ยขยายงานได้ง่ายขึ้นเนื่องจากส่งภาพไปปุ๊บตอบรับมาสินค้าออกได้เร็วกว่าเดิมค่ะอาจารย์ตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อมันก็เหมือนกับเราต้องพยายามก้าวให้ทัน
ก้าวให้ทันค่ะ
ก้าวให้ทัน
เทคโนโลยีนั่นเอง
ค่ะ
เทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วการการพัฒนาตัวเองตอนนี้ต้องให้ความสำคัญกับทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับเป้าหมายต่อไปที่วางไว้เห็นว่าแม้วันนี้เป็น Diamond แล้วมีความสุขทุกอย่างหนี้สินอะไรก็ไม่มีแต่ก็ยังคงมีเป้าหมายในชีวิตต่อไปด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะเพราะว่าเราก็ยังฝันต่อไปอีกว่าวันนี้เราจะเป็น Crown Diamond นะคะ
ครับ
เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป้าหมายของเราก็จะกระชับขึ้นโดยการที่คิดจัดสรรหาคนที่จะมีแววที่จะเป็น Paradise ต่อไปแล้วก็รายได้เราก็ต้องการรายได้ที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
อ่าอย่างน้อยเนี่ยเก็บไว้ในยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมคะอย่างน้อยเราไม่เดือดร้อนใคร
ครับ
และยังสามารถมอบเป็นมรดกให้ลูกหลานได้อีกนะคะ
ครับ
ตรงนี้สำคัญที่สุดเลย
อืมเอาละครับตอนนี้อยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากกำลังใจดีๆถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านสักนิดหนึ่งเผื่ออยากจะมีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเหมือนทั้งสองท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับทั้งสองท่านเลย
นะคะ
ครับก็
อ่าเริ่มที่พี่หมวดหินก่อน
ฝากนิดหนึ่งนะครับ การที่จะเป็นใหญ่เป็นโตหรือเป็นผู้นำในธุรกิจกิฟฟารีนอย่าลืมงานพื้นฐาน นะครับงานพื้นฐานนี่สำคัญมากๆหนึ่งคุณต้องเก่งผลิตภัณฑ์สองเอ่อเข้าใจบริษัทสามแผนการตลาดนะครับการนำเสนอหรือขจัดข้อโต้แย้งคุณต้องต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับไม่ว่าตำแหน่งไหนกันแล้วแต่ถ้าลืมลืมงานพื้นฐานแหละนะครับโอกาสมีสะดุดได้
ครับ ครับ
แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอและมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายชัดเจนแล้วเดินเป้าเดินไปถึงเป้าหมายอย่างมุ่งมั่นอย่าวอกแวกอย่าสะเงาะสะแงะ
อ่ะ
เดินให้ถึงเป้าหมายและท่านจะสำเร็จแน่นอนครับ
ครับ พี่ตู้ล่ะครับ
ก็พี่อยากฝากนะคะว่าอยากให้ทุกคนนะคะอืมเข้าก้าวเข้ามาแล้วพยายามทำให้สำเร็จ
ครับ
อย่าอย่าอย่าไปท้อก่อนอย่าไปถอยก่อนเพราะหลายๆคนที่ไม่สำเร็จเพราะว่าเอ่อไปบอกตัวเองว่าทำไม่ได้หรอกต้องมีคำเดียวว่าทำเดี๋ยวนี้อย่ามีคำว่าเดี๋ยวก่อน
ครับ ครับ
ลงมือทำทันทีที่มีโอกาสนะคะเพราะโอกาสเข้ามาหาเราแล้วเราต้องทำให้สำเร็จให้ได้ก็อยากจะฝากขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะว่าวันนี้คุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็ส่งต่อความสำเร็จนี้ไปกับทีมงานของคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เราทั้งสองคนนี้ประสบความสำเร็จนะคะทั้ง
ครับ ครับ
downline แล้วก็ sideline แล้วก็ upline ใหญ่ของเราด้วยทุกคนนะคะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้รับฟังข้อมูลและก็เรื่องราวที่เป็นประโยชน์มากๆจาก Diamond Grand Paradise ทั้งสองท่านนะครับ ร้อยตำรวจตรีจำรัส และก็คุณปนัดดา ศิลา ครั้งหน้ารายการของเราจะมีแรงบันดาลใจดีๆอะไรมาฝากต้องติดตามกันนะครับ แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมวดหินและก็พี่ตุ๊กมากๆ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้ และส่งกำลังใจดีๆถึงท่านผู้ชม เวลาหมดลงแล้วครับ ผมและพี่ตุ๊พี่หมวดหินต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ